ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวจะบอกว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราบ่ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราแหละเนาะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะจะเป็นเรื่องราวใดพี่น้องมื้อนี้เนาะครับผมเนาะหลายคนอาจจะได้ติดตามพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางช่องของ บ่าวโทนเองเนาะพี่น้องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบางคนเนาะครับผมเนาะอาจจะติดตามทางช่อง ศรีสะเกษสร้างบ้านกันอยู่แม่นบ่พี่น้องมื้อนี้อาจจะได้รับข่าวสารเนาะครับผมเนาะกันมาแล้วเนาะครับผมนั่นก็คือ ศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับผมเนาะร่วมกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง จะบอกว่าสร้างบ้านก็ต้องบอกว่าต่อเติมก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ต่อเติมบ้านให้น้องน้ำตาลหรือว่าบ้าน ของยายที่เพิ่นพิการน่ะเนาะครับผมเนาะที่ มื้อวันก่อนอีหล่าน้อยกับทีมงานเนาะครับผมเนาะได้ ซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะไปช่วยเหลือเนาะครับผมเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีๆเนาะครับผมเนาะที่เกิดขึ้นแม่นบ่พี่น้องว่าถือว่าอีหล่าน้อยเราก็เป็น สื่อกลางก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะในการเชื่อมแหมพี่น้องทางศรีสะเกษสร้างบ้าน มาร่วมบุญกันใน ครั้งนี้เนาะครับผมเนาะซึ่งโครงการของศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีโครงการของเพิ่นเนาะครับผมเนาะโครงการดีๆพี่น้อง ช่วยผู้ยากไร้เนาะครับผมเนาะสร้างบ้านปีละ1หลังเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมเนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นเรื่องดีๆเนาะพี่น้อง แบบนี้ควรสนับสนุนเนาะครับผมเนาะ เป็นเรื่องดีๆพี่น้องที่เกิดขึ้นเนาะครับผมเนาะหลายคนก็ เบิ่งแล้วก็มีความสุขหลายคนเบิ่งแล้วก็ดีใจนำเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางน้องน้ำตาลหรือว่าทางคุณยายเนาะครับผมเนาะที่จะมีการต่อเติมเนาะพี่น้อง ทำให้ดีขึ้นก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะครับผมเนาะ ทำให้ดีขึ้นมื้อ ที่อีหล่าน้อยเราเดินทางไปเนาะพี่น้องไปมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งให้เนาะครับผมเนาะทาง แม่น้อยหรือว่าอีหล่าน้อยเราเองก็ได้สอบถามอยู่เนาะครับผมถึง ย้านเนาะครับผมเนาะบัดยามฝน ฝนมาฝน ผาเข้าบ่ฝน ลมตีฝนเข้ามาในบ้านบ่เนาะครับผมเนาะย้านแบบว่า เปียกเนาะครับผมย้านแบบว่ามีฝนผาเข้ามาเนาะครับผมเนาะแม่น้อยก็แสดงถึงความเป็นห่วงจุดนี้ไปเนาะครับผมเนาะผมมองว่าทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับผมน่าจะมองเห็นถึงจุดนี้เนาะครับผมเนาะก็เลยอาจจะต่อเติมหลังคาออกไปแล้วก็ทำให้ ดูปลอดภัยมากขึ้นเนาะพี่น้องสำหรับบ้านหลังนี้เนาะครับผมเนาะก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเนาะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุนำกันเนาะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปน้อยหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าน้อยหนึ่งอีหลีของทางศรีสะเกษสร้างบ้านคำยืนยันจากทาง ศรีสะเกษสร้างบ้านหรือว่าเสี่ยช้างนั่นเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันก่อนเดี๋ยวเราจั่งกลับมาเว้ากันเนาะครับผมเนาะ
กระดอกอยู่หลังหนึ่ง ที่นี่ก็เลยแนมหาพอดีน้องอุ้งขึ้นมาก็เลยว่าเมื่อคืนก็เลยคุยกันว่า อันนี้บอกว่าคือเดี๋ยวไปช่วยกันนะครับ ผมก็เลยพอดีเลยจังหวะเขาตรงกันกับทั้งน้องเพิ่นนำกับ ทางโปรเจกต์ผมทุกปีผมจะมีแบบนี้อยู่แล้วก็เลยว่า โอเคเรามาเห็นน้องมันพอดีกับ ทานผู้ใหญ่กับ ที่เอาอะไรก็แจ้งเรามา ถ้ามีคนก็อันนี้ไป เดี๋ยวผมจะให้ เบอร์ผู้ใหญ่ไว้ประสานงานกับผมก็ได้แล้วก็ว่าที่เอาของมือใดที่เริ่มจังใดก็อันนี้ไปครับ ผมหูเรื่องก็ ให้ยายเราอยู่ <laughs> ผู้ใหญ่จังไดก็ลองเบิ่งกัน นี้บอก
ครับนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ จากปากของเสี่ยช้างเองเนาะพี่น้องทางศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นเองเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็นำคลิปสั้นๆเนาะครับผมคำเว้า ที่ออกจากปากเสี่ยช้างเองเนาะครับผมเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ได้เดินทางพี่น้องไปเบิ่งสถานที่จริงแล้วเนาะครับผมนั่นก็คือบ้านของ ทางน้องน้ำตาลเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางคุณยายเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็ไปเบิ่งสถานที่จริงแล้วพี่น้องเพิ่นก็น่าจะ เห็นแล้วเนาะครับผมว่าจะต้องต่อเติมตรงไหนจะต้องทำตรงไหนเนาะครับผมเนาะแล้วมื้อนี้เนาะครับผมเนาะทางช่องของพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะพี่น้องได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะลงคลิปหนึ่งพี่น้องร่วมกันทำบุญเด้อพี่น้องร่วมกันทำบุญเนาะทอดกฐินเนาะพี่น้องเนาะณวัดหนองคูเนาะพี่น้องนั่นคือบ้านอีหลาน้อยบ้านพ่อเอกแหละเนาะครับผมเนาะเป็นวัดบ้านเนาะครับผมเนาะที่ เป็นวัดที่อีหลาน้อยเนาะพี่น้องไปทำบุญเป็นประจำเนาะพี่น้องทางเจ้าอาวาสเนาะเพิ่นก็ให้ความรักความเมตตาเนาะพี่น้องต่ออีหลาน้อยเรามาโดยตลอดเนาะพี่น้องงานบุญงานอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเพิ่นจะเอิ้นอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะไปร้องเพลงเนาะ เพราะว่าอาจจะมีแบบว่าค่าจ้างนิดๆหน่อยๆค่าขนมให้อีหลาน้อยนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องตั้งแต่อีหลาน้อยยังไม่มีชื่อเสียงเนาะก็เป็นอีก หนึ่งวัดเนาะครับผมเนาะที่ให้การสนับสนุน อีหลาน้อยเรามาตั้งแต่เนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยยังไม่มีชื่อเสียงเนาะแล้วก็เป็นวัดที่อีหลาน้อยเราก็ไปเป็นประจำเนาะพี่น้องไปทำบุญเป็นประจำเนาะครับผมเนาะ นี่แหละพี่น้องถือว่า ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนาะครับผมเนาะใครอยากทำบุญร่วมกับอีหลาน้อยเราร่วมกับพ่อเอกแม่น้อยร่วมกับครอบครัวร่วมกับทีมงานรถตู้เนาะครับผมเนาะร่วมกับทีมงานหลังบ้าน บ้านหนองคูเนาะครับผมเนาะกะเนาะพี่น้องสามารถเนาะครับผมช่วยๆกันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผมเนาะอาจจะติดต่อทางแม่น้อยหรือว่าพ่อเอกเข้าไปเนาะครับผมเนาะหรือว่าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะครับผมเนาะกลับไปเบิ่งคลิปเต็มๆทางช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ได้เนาะครับผมเนาะไปเบิ่งถึงรายละเอียดพี่น้องเพิ่นทอดมื้อใด ผู้ใดที่อยากร่วมบุญสามารถ โอนเนาะครับผมเนาะไปในช่องทางใดได้เนาะครับผมนี่ก็ต้องเข้าไปเบิ่งรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะจากทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผมเนาะ ซึ่งกองกฐินเนาะพี่น้องตั้งต้นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเงินที่เป็นปัจจัยก็แล้วกันเนาะที่อีหลาน้อยได้ถวายเนาะครับผมเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับผมเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลยตั้งเป็นกองต้นกฐินขึ้นมาเนาะครับผมเนาะนั่นก็คือเป็นจำนวนประมาณ 10,500 กว่าบาทเนาะครับผมเนาะคันแม่นบ่าวอีสานจำบ่ผิดเนาะครับผมในคลิปทางพระอาจารย์เพิ่นได้เว้าอยู่เป็นบุญเป็นกุศลที่ทางอีหลาน้อยทางแม่น้อยทางพ่อเอกเนาะพี่น้องได้ร่วมกันถวายเนาะครับผมเนาะก่อนหน้านี้สมทบมาสมทบมาพี่น้องจนได้กฐินกองนี้เนาะครับผมเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดกฐินกองนี้ให้อีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นบุญต่อบุญพี่น้องเนาะครับผมเนาะในภาพเฮาก็สิเห็นทางแม่ฮักบุรีรัมย์เนาะครับผมกับทางพ่อลุงเนาะพี่น้องเนาะต่อยอดกันแล้วพี่น้องต่อยอดกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะณขณะนี้แล้วก็ทางเสี่ยสร้างเนาะครับผมเนาะศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้เข้ามาต่อยอดกันแล้วเนาะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเนาะการทำบุญครั้งนี้ไม่ใช่การเรี่ยไรนะครับผมเนาะอยู่ที่ความสมัครใจเด้อพี่น้องพี่น้องมีความพร้อมมีความสมัครใจพี่น้องจั่งเฮ็ดมีความสบายใจพี่น้องจั่งเฮ็ดเนาะครับผมเนาะย้ำอีกครั้งไม่ใช่การเรี่ยไรนะครับผมเนาะแต่เป็นการบอกบุญต่อบุญเด้อพี่น้องเด้อบอกบุญบางเที่ยผู้ใดอยากเฮ็ดอยากร่วมบุญเนาะพี่น้องกับอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะทางพ่อเอกเพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายคือกันเนาะครับผมไม่ใช่การเรี่ยไรเนาะครับผมเนาะอยู่ที่ความเต็มใจความสมัครใจความพร้อมของแต่ละบุคคลใครอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมได้เนาะครับผมเนาะใครไม่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมเนาะครับผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องในการทำคลิปต่อไปเนาะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะครับผมเนาะคำเว้าใดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะมาณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับบ่าวอีสานลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม